สวัสดีครับ ในปีนี้ตลาดยานยนต์นั้นถือว่าร้อนแรงเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เจ้าตลาด หรือแบรนด์ใหม่ๆ ที่ตบเท้าเข้ามาเป็นคู่แข่งกันอย่างมากมาย ออกรถรุ่นใหม่ๆ สู่ตลาด ทั้งรถใช้น้ำมัน อี วี และรถ hybrid ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้บริโภค มีตัวเลือกในการเลือกซื้อรถได้มากขึ้น เพื่อความคุ้มค่าและไลฟ์สไตล์ในการใช้งาน ค่าย เอ็ม จี ก็ได้มีรถรุ่นใหม่ ที่เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ คือรุ่น เอส วี hev ซึ่งเป็นรถยนต์ Subcompact Crossover โดยตัวรถนั้นมีพื้นฐานมาจาก เอ็ม จี แซด เอส แล้วนำมาดีไซน์ใหม่ให้สวยงามเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น mg vs hev ออกแบบภายใต้แนวคิด Bridge Dynamic โดดเด่นด้วยรูปแบบกระจังหน้า Electrified Matrix Grille Design ดูทันสมัยและสวยแปลกตา แถบตกแต่งด้านหน้าสีฟ้า ชุดไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี Projector ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างในเวลากลางวัน แอล อี ดี Daytime Running Light ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำด้วยสวิตช์ไฟฟ้า ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังสีเดียวกับตัวรถ ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อม Aero Wheel Cover เสาอากาศครีบฉลาม เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สาม ตำแหน่ง ภายในห้องโดยสารมีให้เลือก สอง แบบ คือ ทูโทน ขาวดำ และสีดำ และครั้งแรกของรถกลุ่ม B suv ที่มาพร้อมกับ Dual Widescreen Cockpit ด้วยจอคู่ เอช ดี ขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบ Full Virtual Dashboard ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ควบคุมการทำงานผ่าน Illuminate Touch Panel ล้ำกว่าที่เคยด้วยดีไซน์คอนโซลแบบ Double Layer กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา คันเกียร์ไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า พร้อม Auto Brake Hold แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C และ Type A ด้านหน้า ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type A ด้านหลัง ช่องปรับอากาศตอนหลัง เบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับด้วยมือ สี่ ทิศทาง เบาะนั่งด้านหลังแยกพับ หกสิบ สี่สิบ ราวจับเหนือช่องทางเข้าออก สาม ตำแหน่ง หลังคาพาโนรามิกซันรูฟพร้อมสวิตช์ควบคุมด้วยไฟฟ้า กระจกหน้าต่างคู่หน้าเลื่อนขึ้นลงแบบ One Touch กระจกหน้าต่างคู่หลังเลื่อนลงแบบ One Touch พวงมาลัยปรับได้ สอง ทิศทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ ช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี Type A ด้านหลังกระจกมองหลัง ลำโพง หก ตำแหน่ง รองรับระบบเชื่อมต่อมัลติมีเดีย Apple CarPlay และ Android Auto ระบบนำทาง ระบบกุญแจ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอล ระบบปะยางฉุกเฉิน มีการติดตั้งระบบความปลอดภัย Synchronized Protection System ดังนี้ ระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก เอ บี ดี ระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว เอส ซี เอส ระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้ง ซี บี ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ เอส ระบบควบคุมความเร็วขณะรถลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ที พี เอ็ม เอส ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเมื่อมีการเบรกฉุกเฉิน อี เอส เอส ระบบจำกัดความเร็ว เอ เอส แอล ในส่วนของเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Dodge สิบหก วาล์ว หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมระบบแปรผันวาล์ว วี ที ไอ Tech ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน กำลังสูงสุดรวมทั้งระบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที สามารถปรับระดับความแรงหน่วงจากการปั่นไฟกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ ได้ สาม ระดับ มาพร้อมกับโหมดขับขี่ สาม รูปแบบ ได้แก่ Eco Comfort และ Sport พวงมาลัยสามารถปรับน้ำหนักได้ สาม ระดับ ได้แก่ เบา มาตรฐาน และหนัก ระบบกันสะเทือนก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันกับ B segment ค่ายอื่น ได้แก่ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง ด้านหลังเป็นแบบคานบิดกึ่งอิสระ Torsion Beam ระบบเบรก ด้านหน้าเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน ด้านหลังเป็นดิสเบรกธรรมดา จากข้อมูลเบื้องต้นก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่น้อยไปเลยทีเดียว ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าวันที่ แปด สิงหาคมนี้ ราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่กัน หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ